นมัสก,การค่ะหลวงพ่อขอ้ขอกอดข้อเล่นพรนิยมนะ,ะอาตมาก,ก็พันอุปจใจคุณอาตโมค่ะวัดท,ที่จำพรรษาอยู่แล้วมาจี 14, สิบพรรษานิยมนะค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะตอนนี้68ส<อ>ิบแปด่ตอนที่จะหลวงพ่อจะฉันติดพันตัวดีบุลค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะจะปวดหัวเข่านี้ทั้งสอง สองข้างนะโยมนะเริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มประมาณสิบปีแล้วสิโปีมาหัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝั่งข้อเท้าก็ข้อเท้าจะถ้าเดินเด็นมากๆแล้วจะจะเดินลำบากจังเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย60 กว่าแลวเกือบเจ็ดสิบมากค่ะลองก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นพวกสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมพ่อออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะก็ก็ดีประมาณกันไปสองกองก็สิบกว่าและสิบกว่าสิบกว่าสองแล้วก็เริ่มดีดีขึ้นนะะมันดีขึ้นยังไงคะก็อาการเขาก็ดีขึ้นแล้ว เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินมิทบาดจะมีอาการทรมานบ้างๆเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อตอบว่าไงคะอืมค่ะญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นมันกันโฆษณานี้อ๋อค่ะก็ยังอยากจะให้อัศมารองดูอันนี้ก็เป็นความประทับใจนะคะอีกเคสหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่านี่ยทุกท่านนะคะ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะดีบูลน,นะคะช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเขา่าปวดะดุกทับเส้นปวดสะโพกรล้าลงขานะคะนิ้วล,ล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะนะคักขก็โยมก็ลองลองลอง,ลองทานดูโยมไม่เกินสิบซองก็จะดีขึ้นนะค่ะจนเขาจะเรียนผ่านโยมนะวีรศักดิ์สีขามวีรศักดิ์สีรามนะคะอายุเท่าไหร่คะห้าสิบเก้าแล้วก่อนทานนะคะพี่วีรศักดิ์ปวดส่วนไหนในร่างกายคะ ปวดเด่เข yeah, ่าปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดเออทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียวข้างเดียวครับข้างเดียวด้านซ้ายนะปวดยังไงคะเขเห็นบอกว่าเออเคยได้แบบรับบิเหตุรถชนใช่ไหมค่ะว่าปีไหนคะเมื่อปีหกหนึ่งอะหกหนึ่งเนาะแล้วหลังจากที่เราได้รับบิเหตุค่ะเรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยปวดใช่ไหมปวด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 มาตลอดเลยละเวลากี่ปีคะก็สองปีอะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วค่ะมีความประทับใจอะไรกับหลิตสันดีบุญม้างคะ อพอกินแล้วไม่เห็นผลนะครับทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานนีบุลน,นะคะเพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ยูทูบอะก็บอกอว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยก็เห็นว่าหลายๆคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหม <ๆ S 1> ก็เลยมัน่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะที่วิศวกรดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะับดีขึ้นครับมันก็ดีขึ้นอะรองที่สองก็เดินได้สะดวก หลังจากที่ตอนแรกเจ็บมากเดินไม่คล่องโดัดใช่ไหมคะหลังจากที่กินซองแรกรู้สึกดีซองที่สองคือสอบมาเดินไม่ถ่วงเลยเดืสดดวกแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับสินค้าตัวนี้ค่ะแบบแบอยากให้บอกต่อนะบอกต่อเพื่อนเพื่อนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปบอกว่าให้กินดีบูนปวดเข่าปวดอะไรปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยให้กินดีบูนครับ ศีกดั์มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะว่าศัพท์นี้จะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดีถูกต้องครับก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะก็เป็นนักการเมืองมาตลอดอ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะคือคือสอกเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปมาปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมวันนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะ คือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งค่ะไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เนาะหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็พอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยคห้าชุดหนึ่ง หซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซองหนึ่งกล่องหายแน่นอนนะคะนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย้าให้มาร้อยผมก็ให้ เต็มร้อยะครับไ oh. ม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ <Okay. S 2> ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ <Okay. S 2> ค,ค,คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับอ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางนึงคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะ <laughs> ก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะก็ใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ